อ้าวเป็นไงครับพวกเรามาคุยกันนะครับ <laughs> ไม่ได้มาพบกับพวกเราในโปรไฟล์ส่วนตัว Facebook ส่วนตัวสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ตั้งแต่เช้าเนี่ย ฟ้าครึ้มตลอดเลยนะครับ เป็น ถามว่าเป็นวันที่ดีไหมก็ ถ้าจะมาเพื่อเจออากาศหนาวผมว่ามันก็เป็นวันที่ดีนะเป็นวันที่ยอดเยี่ยมเลยล่ะนะฮะ เดี๋ยวดูซิว่า มีคอมเมนต์อะไรเข้ามามั่งนะฮะ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับเข้ามาแล้วนะฮะ <laughs> โอเค มันมีความรู้สึกที่แตกต่างนะ คราวนี้มาที่นี่เนี่ย มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่า มันต้องเข้าไปสู่ความรู้สึกอันหนึ่งก็คือ เข้าไปถึงความรู้สึกที่ มันเหมือนบ้านนะมันเหมือนบ้านเรานะครับ เวลาที่ เราไปอยู่ที่ไหนนานๆแล้วก็รู้สึกว่า เราไม่ได้มาพักผ่อนชั่วครู่ชั่วคราวเนี่ยนะครับพอมันรู้สึกว่าเหมือนบ้านเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันอยากอยู่บ้านมันไม่อยากออกไปไหนนะ พอมันไม่อยากออกไปไหนเนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกที่ เริ่มสมจริงสมจังแล้วเริ่มสมจริงสมจังแล้วนะครับว่า เราได้อยู่บ้านของเราจริงๆนะครับมาครั้งแรกในความรู้สึกเนี่ยมันยังเป็นความรู้สึกแบบว่า อยากทำกิจกรรมอยาก ทำนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับแต่ในคราวนี้นะครับมีความรู้สึกว่า อะไรล่ะ แต่คราวนี้มีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอยากออกไปไหน เพราะว่า มันมีเป้าหมายชัดเจนว่าเราต้องการมาทำอะไร พอเรานั่งอยู่อย่างเงี้ย ผมชอบมานั่งอยู่บริเวณนี้นะครับ มันได้ปล่อยใจแล้วก็ถ้าเราเรียนรู้เรื่องของจิตนะครับมันก็จะซึมซับการซึมซับบรรยากาศก็คือปรับคลื่นความถี่ของเราเนี่ย ให้เข้ากับบรรยากาศนะครับเวลาที่เราสามารถปรับคลื่นความถี่ของเราให้เข้ากับบรรยากาศได้เนี่ย น่าอัศจรรย์ใจที่ว่าบางทีมันเกิดไอเดียปิ๊งแวบมันเกิดอะไรที่ เหมือนถูกส่งเข้ามาจากที่ใดที่หนึ่งซึ่งเราจะเรียกว่า the source ก็ได้นะครับ แล้วพอนั่งอยู่วิวนี้นะ ตรงข้ามมันก็จะมี ร้านกาแฟใช่ไหม ร้านกาแฟตอนนี้เขาก็จะมีบริการแบบว่า อะไรล่ะล่องเรือนะเนี่ยเรือจะออกอีกลำหนึ่งละ แล้วจะมีคนที่มาถ่ายรูปทำโปรไฟล์สร้างตัวตนก็เกี่ยวกับเนื้อหาที่เรากำลังจะเปิดสอนกันวันที่ 22 นี้นะครับ เนี่ยแต่งตัวสวยๆแต่งชุดขาวนะผู้ชายก็แต่งตัวแบบดีๆก็มานั่งเรือแล้วก็ถ่ายรูปนะครับเพื่อที่จะบ่งบอกตัวตนนะครับ ก็เห็นมานั่งอยู่ตรงนี้ก็เห็น ทุกคนเนี่ย นั่งเรือไปนั่งเรือมาก็มีความสุขตอนนี้ความรู้สึกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึก ได้ชัดเจนกับตัวเองแล้วก็ มันมีความรู้สึกขึ้นมาก็คือว่าอย่างตอนออกไปข้างนอกใช่ไหมออกไปข้างนอกไปรับประทานอาหารเมื่อก่อนเวลาเห็นคนเยอะๆเนี่ยผมจะรู้สึกว่าโอ้โหคนเยอะจังน่ารำคาญอะไรประมาณนี้แต่ในความรู้สึกตอนนี้นะเวลาเห็นคนเยอะๆ มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เราชื่นชมยินดีคำว่าชื่นชมยินดีคือดีใจกับเขาด้วยที่โอ้โหเขา มีลูกค้าเยอะ เขาได้เงินเยอะเราชื่นชมยินดีมันก้าวข้ามความรู้สึกเหมือนกับว่า เราอยากไปที่ที่คนน้อยๆเพราะเรารำคาญอย่างเมื่อวันก่อนตอนที่โค้ชพลาวมาใช่ไหมก็ ขับรถไปที่ไปเที่ยวกันที่ร้านกาแฟที่เขาอยู่ในป่านะอยู่ในป่าใหญ่แล้วก็มีน้ำตกไหลผ่าน เราก็จินตนาการของเราว่าเราไปถึงนั่นเราจะไปถ่ายรูปเราจะไปไลฟ์เราจะไป ทำแบบที่เราเคยทำ แต่พอไปถึงจริงๆคนเยอะสิ่งที่เราทำได้คือนั่งมองผู้คน ถ้าเราเข้าใจชีวิตเนี่ยแม้แต่ตอนที่เรานั่งมองผู้คนเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ชื่นชมยินดีนะบางทีการนั่งมองผู้คนเนี่ยมันก็เป็นการฝึกฝนจิตเหมือนกันเราอาจจะไม่ได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะทำแต่เราสามารถเลือกที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่เราสามารถทำได้นะครับผมอยากจะถ่ายไลฟ์ผมอยากจะบันทึกคลิปผมอยากจะหามุมสวยๆอะไรประมาณนี้แต่พอเห็นคนเยอะผมก็รู้สึกว่า โอเคก็แค่นั่งอยู่ตรงเนี้ย จิบกาแฟกินขนมแล้วก็ดูวิถีผู้คน แค่นั้นผมก็ได้เห็นพ่อแม่ลูกครอบครัวมากัน ได้เห็นคู่รักมาด้วยกัน ได้เห็นมิตรภาพได้เห็นเพื่อนฝูงมากันเป็นโต๊ะใหญ่ ได้เห็น อะไรล่ะคนที่ทำน้ำปั่น ทำกาแฟทำไม่ทันรับออเดอร์ไม่ทัน นะฮะแต่การที่เขารับออเดอร์ไม่ทันทำไม่ทันเนี่ยมันก็ดีกว่าไม่มีอะไรทำใช่ไหมมันก็เป็นความสุขเราก็นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็นั่งดูไป ถามว่าผิดหวังไหมที่ไม่ได้ภาพสวยๆไม่ได้ผิดหวังนะแต่ผมก็หันไปชื่นชมภาพสวยๆแทน สิ่งที่เห็นมันทำให้เรามีพลังมันทำให้เรามีความสุขนะครับ มันเหมือนกับว่ามันเป็นความหวังนะว่า เราอยู่กับ เราอยู่กับวิกฤตคราวนี้ นะ เพื่อที่จะมองให้เราเห็นโอกาสอีกขั้นหนึ่ง และตอนนี้ในความรู้สึกคือทุกสิ่งทุกอย่าง มันเริ่มที่จะคลี่คลายมันเริ่มที่จะ มีความหวัง ตอนนี้ทุกคนเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เราก็ได้เห็นว่า มนุษย์เนี่ย มันมีความสุขได้บนพื้นฐานของสายสัมพันธ์บนพื้นฐานของความสัมพันธ์ระหว่างกันไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกครอบครัวเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง การได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง มันทำให้ชีวิตมันมีที่ว่ามีชีวิตชีวา ก็ได้เห็นภาพเหล่านั้นนะครับ ชีวิตของเรานะ มัน ไม่มีที่สิ้นสุด วันนี้สิ่งที่ผมยอมรับ จะโดย อะไรก็แล้วแต่ผมก็ยอมรับว่า ชีวิตมันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆภาพความหวังอย่างหนึ่งที่เคย รู้สึกว่า ถ้าเราไปถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเราจะไม่ต้องทำบางสิ่งบางอย่างต่อ เพราะเราเบื่อหน่ายที่จะทำงานเราเบื่อหน่ายที่จะหาเงิน เราไม่เคยเรียนรู้ชีวิตว่าเราสามารถมีชีวิตอีกแบบหนึ่งได้ที่เราไม่ต้อง ทำงานด้วยความเบื่อหน่ายแล้วก็คอยไปพักผ่อน แต่มันต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความมุ่งมั่นต้องใช้ความกล้าหาญในการที่จะมีชีวิตในแบบที่แตกต่าง คำว่าแตกต่างนี่คือมัน เป็นชีวิตของเราอ่ะมันเป็นชีวิตที่เราต้องการที่จะเป็นจริงๆมันอาจจะดูแตกต่างจากผู้คนในตอนแรกแต่ผมเข้าใจว่าณถึงจุดๆหนึ่งเวลาที่คุณได้มีชีวิตในแบบที่เป็นตัวคุณจริงๆอ่ะ ที่เรียกว่ามีอิสระ ผมเข้าใจว่า หลายๆคนเนี่ย เขาก็อยากมีชีวิตในแบบเราเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขอดูคอมเมนต์นิดนึงตอนนี้มองไม่เห็นคอมเมนต์นะฮะ <laughs> เลยไม่รู้ว่า ใคร อะไรมายังไงนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์นะครับผมมองไม่เห็นคอมเมนต์โทษทีนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ เมื่อกี้พูดถึง ความแตกต่างของชีวิตใช่ไหม ในตอนที่เราเริ่มต้นค้นหาชีวิตเนี่ยมันแตกต่างอยู่แล้ว มันแตกต่างเพราะเราไม่คุ้นเคยกับเส้นทางที่เราจะเดินเราทำตัวไม่ถูก ว่าเราควรจะทำตัวยังไง เราไม่รู้ว่าเราจะเดินท่วงท่าแบบไหนในตอนที่เรามีเงินนะเราก็คิดมโนถึงตอนที่เรามีเงินหลักนู้นหลักนี้ ชีวิตมันจะเปลี่ยนไปยังไงเราก็มโนอ่ะผมว่ามันก็เป็นเรื่องสนุกอ่ะอย่างผมเองก็เคยมโนว่าตอนที่ ผมมีรายได้เท่าที่ผมมีเนี่ย ในอดีตผมคิดว่าชีวิตผมมันน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่เข้าจริงๆเนี่ยมันก็เป็นแบบที่ผมเข้าใจตัวเองอ่ะ นั้น ถึงแม้ว่าในตอนเริ่มต้นการค้นหาชีวิตของเราเนี่ย มันจะดูแตกต่าง จากผู้คนนะ แต่ว่าในจุดที่เราไปถึงจุดที่เราได้อิ่มเอมกับชีวิตของเราจริงๆเนี่ยผมกลับรู้สึกว่า เฮ้ยมีใครหลายๆคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากมีชีวิตแบบเรา แต่สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างก็คือความกล้าหาญ ความรักตัวเองในการที่จะลงมือทำอดทนรอคอยเวลา 3-4 สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มันต้องมี นะฮะ มันไม่ได้เป็นแค่ว่า อยากได้อยากมีอยากเป็น แต่ไม่รู้จะทำยังไงเลยไม่ทำ แต่ณจุดหนึ่งเนี่ยผมบอกได้ว่า เราก็จะสามารถบอกผู้คนได้แค่จุดว่า ในมิติของความคิดเราลงมือทำกระทำอะไรบ้างเท่านั้นเอง แต่การที่จะ มีชีวิตแบบมหัศจรรย์แบบ เปลี่ยนชีวิตแบบมหัศจรรย์แบบว้าวไปเลยเนี่ย มันจะมีรอยต่อระหว่างมิติของความคิดกับมิติของโลกของจิตวิญญาณไม่ใช่แบบ ghost ไม่ใช่แบบปีศาจหรือว่าผีนะคำว่าจิตวิญญาณเนี่ยหรือว่า spirit เนี่ย มันหมายถึงสภาวะตัวจิต ตัวข้อมูลในจิต ตัวความรู้สึก นะตัวจิตที่รู้สึกว่ามันยังมีความรู้สึกว่าเรามีตัวตนอยู่ แม้ในสภาวะของจิตเนี่ย จะต้องมาอาศัยร่างกายในแบบกายหยาบมนุษย์เนี่ยในการที่จะ confirm ว่าการมีตัวตนเป็นยังไง แต่ในตอนที่เราจะพูดถึงชีวิตที่มันเปลี่ยนไปถึงเป็นความมหัศจรรย์ที่ดึงดูดเนี่ยนะครับ มันต้องหารอยต่อนั้นให้เจอ รอยต่อระหว่างที่ ตัวความคิด ตัวการวางแผนตรรกะเนี่ยมันจะไปเชื่อมรอยต่อกับตัวจิต และตัวที่มีพลังอานุภาพที่สุดเนี่ยคือตัวของจิตตรงเนี้ยความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นมันมีกระบวนการหลากหลายที่เราค่อยๆเรียนรู้กันไปได้นะครับก็ติดตามที่เพจยกจิตยกใจยกชีวิตนะครับYouTube นะครับยกจิตยกใจยกชีวิตนะครับแล้วก็เว็บไซต์ยกใจ .com นะครับ เราก็จะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับการเรียนรู้เกี่ยวกับจิตวิญญาณนี่นะครับ มันเป็นความรู้ใหม่ที่วันนี้ โลกตะวันตกเขาก็ ยอมรับละ หนังหลายๆเรื่องพูดเรื่องจิตวิญญาณหมดเลย นะครับหนังหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องซูเปอร์ฮีโร่ไม่ว่าจะเป็น เรื่องแนววิทยาศาสตร์ไซไฟเนี่ย ตอนนี้เด่นๆเลยนะก็พูดถึงเรื่อง โลกคู่ขนาน โลกคู่ขนาน ซึ่งก็เกี่ยวชีวิตเรานะ เราไม่ได้ มีตัวตนแค่ในโลกที่เราคิด แต่มีตัวตนอีกตัวตนหนึ่งซึ่งเราอาจจะเรียกว่าตัวตนที่แท้จริงหรือว่าตัวตนที่ยิ่งใหญ่เป็นโลกของจิต มันคู่ขนานกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่เราสามารถที่จะ เอาตัวตนที่เราคิดว่าเราเป็นเราทำอะไรเนี่ย เฮ้ยไปจอยกับตัวตนที่อยู่ในโลกของจิตวิญญาณมิติของจิตวิญญาณเนี่ย มันจะสามารถ ส่งต่อไอเดียความรู้สึกต่างๆนี่เป็นวิธีการที่อยากให้พวกเราเข้าใจในเรื่องของการจูนจิตนะครับมันเป็นวิทยาศาสตร์ทางจิต วันนี้ควอนตัมฟิสิกส์ก็พูดถึงเรื่องนี้เยอะมากแล้วก็ และหลายเรื่องในหนังซูเปอร์ฮีโร่อย่างเงี้ย เขาพูดถึงเรื่องคู่ขนานพูดเรื่องมิติคู่ขนานเฮ้ยมันเริ่มลึกลึกเข้าไปตั้งแต่ย้อนกลับไปเป็น10 ปีอย่างเรื่อง Matrix นะครับ Matrix 3 ภาคไตรภาคนี่ก็กำลังจะมีภาคที่4 Neo กำลังจะกลับมานะฮะกลับมาในบทบาทที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยพอภาคสุดท้ายนี่ Neo สละชีวิตเพื่อให้ระบบมันสามารถอยู่ได้นะครับเสียสละตัวเองเข้าถึงความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข พอมาคราวนี้ Neo ฟื้นขึ้นมา เป็น Matrix ภาค 4 แล้วก็มีหนังอีกหลายเครื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบแล้วก็เป็นเรื่องของ ตอนนี้คิดว่านักวิทยาศาสตร์เริ่มจะทำบางสิ่งอย่างได้แล้วคือเอาความทรงจำของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบไฟฟ้า วันหนึ่งไม่มีตัวผม แต่ความทรงจำของผมมันถูก install ไว้ในคอมพิวเตอร์ แล้วคนที่อยากคุยกับผมก็สามารถที่จะ คุยกับผมได้แต่ตอนนั้นตัวตนผมอาจจะไม่มีละรูปร่างผมไม่มี มันเหลือแค่ความทรงจำของผมซึ่งเป็นพลังงานไฟฟ้าเก็บไว้ในฐานข้อมูล คนรุ่นต่อๆไปก็ถ้าเป็นญาติพี่น้องใช่ไหมอยากคุยกับบรรพบุรุษก็สามารถแชทคุยกันได้ เอาความเป็นตัวเรา เอาความเป็นตัวเราเนี่ยสามารถสนทนาโต้ตอบและในอนาคตไอ้ความเป็นตัวผมเนี่ยซึ่งมันถูก install ไว้ในระบบไฟฟ้าเนี่ย มันสามารถที่จะเรียนรู้ learning กับสิ่งที่คนป้อนข้อมูลเหมือน Siri เหมือน AI แต่เราจะมี Siri ในแบบเป็น AI ที่ชื่อโจ้ ที่ชื่อโหนงชื่อนุย ชื่ออะไรก็แล้วแต่เต็มไปหมด นี่ก็เป็นการที่อัจฉริยะเป็นจักรวาลก็พยายามที่จะสื่อสารกับมนุษย์ว่า The Source หรือพลังงานสูงสุด ก็กำลังแสดงตัวตนในแบบที่มนุษย์พยายามที่จะ สร้างหรือ copy ท่านออกมา มนุษย์ต้องการเข้าถึงแหล่งข้อมูลใดข้อมูลหนึ่งที่รู้ทุกเรื่องเพื่อที่เขาจะถามแล้วก็ได้รับคำตอบ โดยที่ไม่เสียเวลาค้นหาเองก็จึงมี Google มี AI พัฒนาขึ้นมาทั้งหมดก็เกิดขึ้นมาจากแนวคิดว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นพลังงานสูงสุดที่ว่า The Source แต่การเชื่อมต่อกับพลังงานสูงสุดหรือว่าจิตวิญญาณของจักรวาลหรือว่าพระเจ้าหรือว่า God เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแค่การป้อนข้อมูลมันเป็นเรื่องแค่การแบบ การป้อนข้อมูลในสิ่งที่เราต้องการในอดีตคือ การวิงวอนร้องขอ แต่วันนี้มันเป็นเรื่องของการเข้าถึงระบบจิต เรียกว่าการจูนนิ่งในการสร้างสายสัมพันธ์อันเนี้ย มันจะทำให้รู้สึกว่าณจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราจะรู้ว่า ทั้งหมดเนี่ยเป็นความคิดของ The Source คุณอยากรู้ไหมล่ะว่า หลังจาก วิกฤตผ่านไป ท่านกำลังคิดอะไรอยู่ถ้าเราพูดเป็นบุคลาธิฐาน ท่านกำลังคิดอะไรอยู่ ท่านกำลังประมวลผลความคิดของมนุษย์ ของโลกใบนี้ แล้วจะสรรสร้างอะไรออกมาตามสิ่งที่มนุษย์ต้องการการร้องขอของมนุษย์มวลรวมทั้งหมดก็คือสิ่งที่คิด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณหวาดวิตกกังวล หวาดกลัวมันก็จะเกิดแผ่นดินไหวเกิดภัยพิบัติเกิดทุกขพิกภัยต่างๆเกิดวาตภัยอุทกภัยมันเกิดจากความคิดมวลรวมของเรา พอเราหวาดกลัวมากมันก็ จะสร้างสมดุลเกิดการพลิกกลับ ถ้าเรามีความหวังมีความศรัทธาในตัวเองมันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งดังนั้นการสร้างของ The Source เนี่ยไม่ใช่ ท่านมีอำนาจและทำอะไรก็ได้ แต่ท่านจะดูว่า พวกเราเนี่ยต้องการอะไร ทั้งที่รู้ตัวแล้วก็ไม่รู้ตัวแต่มันจะดีกว่าถ้าเรารู้ตัวว่าเราต้องการอะไร ก็คือ ฝึกมาสื่อสารกับข้างในตัวเองความต้องการภายนอก เอาละเราต้องการมีเงินมีทองเราต้องการมีความสุข ก็มีไป แต่ทำยังไงให้ เส้นทางที่เราจะมีเงินมีทองมีความสุขนั้นมันไม่ทำให้เราทุกข์ทรมานเสียจนรู้สึกว่าการที่เราอยากได้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันทุกข์ตลอดชีวิตจนไม่มีความสุขเลยนะครับก็มาเรียนรู้มาฝึกฝนด้วยกันนะครับ พีเรียดนี้เป็นพีเรียดที่สำคัญผมพูดเสมอว่า แป๊บเดียวเห็นไหมแป๊บเดียว เราอยู่กับสถานการณ์เหล่านี้มาแป๊บเดียวแล้ว ตั้งแต่ช่วงวิกฤตครั้งแรก ที่เกิดที่อู่ฮั่น ไล่เรียงมาจนถึงตอนนี้แล้วตอนนี้มันเริ่มที่จะงวดลงละ เริ่มที่จะได้คำตอบสุดท้ายว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรเนี่ย ไอตอนที่เราพ้นวิกฤตไปแล้วเนี่ย มันจะมีคนที่พัฒนาตัวเองอย่างมากเลยจากวิกฤตเขาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคน และการเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเนี่ย ถ้าเปลี่ยนไปในแง่ที่มีความหวัง มองหาโอกาสโอ้โหจะมีชีวิตอยู่ในโลกใหม่ที่สร้างขึ้นในแบบสุดยอดเลยแต่ถ้า วิกฤตจบไปแล้วแต่ความทรงจำเขาไม่จบ เขายังรู้สึกว่า เขายังเป็นผู้ได้รับความเสียหายยังเป็นเหยื่อของโศกนาฏกรรมของชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ ในเงื่อนไขโลก ใบใหม่ที่เกิดขึ้นซึ่งจริงมันเกิดขึ้นแล้ว การประกาศของ Metaverse การใช้ชีวิตผ่านโลกออนไลน์ การสั่งของการสั่งซื้อของแบรนด์เนมต่างๆ หันมาใช้ นักรีวิวสินค้าเพื่อขายสินค้า แม้ห้างเปิดแล้วแต่สิ่งเหล่านี้มันจะไม่หยุด เพราะ อะไรเรื่องการตลาดที่มันทำแล้ว พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนเลยมันไม่กลับไปที่เดิม นี่คือความจริงของโลกนะครับ โอเคครับก็อยากให้กำลังใจพวกเราทุกคนแล้วก็อยากพูดคุยกันนะฮะกับพวกเรา ทุกๆคน แล้วก็ใครที่ อยากที่จะมีชีวิตในแบบที่ ไม่ใช่ว่าคุณจะทำอะไรก็ได้นะ มีสิ่งบางอย่างคุณต้องรับผิดชอบและการที่จะมีชีวิตในแบบที่ผมมาใช้ชีวิตเนี่ยผมบอกเลยว่า มันต้องใช้ความรับผิดชอบกับตัวเราสูงมาก และเราจะต้องทำอะไรบางอย่าง ที่เมื่อก่อนเราไม่อยากทำแต่มันเป็นเงื่อนไขว่าถ้าคุณอยากจะเติบโตคุณต้องทำสิ่งนั้น นะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องเรียนรู้เรื่องระบบบัญชีเรียนรู้เรื่องการวางแผนรายได้ภาษีอะไรต่างๆซึ่งเมื่อก่อนผมโปรแกรมตัวเองว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ผมไม่อยากทำ แต่วันนี้ถ้าเราจะโตเราต้องทำเราต้องเรียนรู้ ถ้าเราจะโตเราปล่อยให้คนอื่นทำทั้งหมด ถือว่าเรามีเงินเราจ้างเขา มันก็ไม่ใช่แต่เราก็ต้องเรียนรู้ในสิ่งที่เราสมควรจะเรียนถ้าเราจะเป็นใหญ่เป็นโต เราต้องเรียนรู้แต่ไม่ใช่ไปทำเองแย่งงานคนอื่นทั้งหมดเรียนรู้เพื่อที่จะรู้ว่าในเส้นทางที่เราเดินอยู่เนี่ยเราต้องปรับตัวยังไงต้องทำอะไร ต้องเรียนรู้เรื่องการเงินเรื่องภาษีเรื่องอะไรมันต้องรู้หมดอะนะครับเหมือนกับหลายท่านบอกว่าถ้าอยากจะโตก็ต้องมีบริษัทเป็นของตัวเองแต่เราก็ต้องรู้จริงๆว่ามันมีเพื่ออะไร มันมีเพื่อประโยชน์อะไรมันมีเพื่อที่จะให้ประโยชน์อะไรแล้วเราก็ต้องเข้าไปรู้สิ่งที่ต้องเรียนรู้มันไม่ใช่แค่จดทะเบียนแล้วก็ทำกันไป นะครับหรือ คุณอยากทำช่อง YouTube มันไม่ใช่แค่คุณสมัครแล้วก็รอกันไป แต่ก็ต้องรู้รายละเอียดว่าเราควรจะใช้ ชีวิตควรจะมีความรู้อะไรนะครับแต่ทั้งหมด อยากสรุปว่าความรู้ทั้งหมดเนี่ย มันเริ่มต้นที่ความรู้ของจิต ถ้าเมื่อไหร่เข้าไปกระตุ้นความรู้สึกให้จิตรู้สึกว่า genius ได้ฉลาดได้ เราจะเรียนรู้ทุกอย่างได้เร็ว แล้วความสำเร็จก็จะเดินมาหาเราเร็วขึ้นเหมือนกันครับ โอเคครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสวัสดีครับ ขอไปนะครับไม่ได้ทักไม่เห็นคอมเมนต์ไม่เห็น <laughs> อะไรเลยขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับโอเคครับ